สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปก่อนโอโจ้ก็ได้สอนลงของเป็นสูทผู้ชายกับกางเกงผู้ชายใช่ปะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมามาลงของผู้หญิงบ้างนะครับ ซึ่งสูทผู้หญิงมันก็จะมีแบบสูทอ้วนนะครับ ซึ่ง อ้วนผอมก็ดูตรงเอวนะครับ เนี่ยเนี่ยเอวเนี่ย อันนี้คือเว็บที่แบบเราจะก๊อปแบบเอาชื่อแล้วก็ไปวางใน openiv นะครับ เดี๋ยวโจ้ทิ้งไว้ล่างคลิปนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นสูทอ้วนอยู่แบบใครชอบชอบแบบอ้วนๆก็เอาไปลงได้นะครับ เนี่ยอันนี้เป็นสูทอ้วนแล้วก็เลื่อนลงมาเลยทุกคน มันจะมีสูทผอมอยู่เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยสูทผอมเห็นปะตรงเอวมันจะแบบเข้าไปอ่ะ แล้วก็กด copy หมดเลย Ctrl C นะครับ แล้วก็เข้า openiv ตามนะเนี่ยมันจะมาหน้านี้ใช่ปะตอนแรกก็กด Ctrl V แล้วก็กดตัวนี้นะครับ เนี่ยซึ่งมันจะหาไม่เจอแล้วก็ลบให้มันเหลือแค่ตัวนี้นะครับ ลบ เจ บี ไอ บี ศูนย์ศูนย์ห้า ออกก็ค้นหาเลยครับ แล้วก็เลือกอันบนสุดครับทุกคน แล้วก็ไปตามมันเลยเนี่ย ซึ่งของผู้หญิงก็จะเป็น เจ บี ไอ บี สิบสอง สิบสาม ใช่ปะ ไม่ใช่ น่าจะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง ก็จะเป็นใส่กระดุม เดี๋ยวดู สิบเอ็ด แป๊บ เนี่ยเนี่ย สิบเอ็ด สิบสอง ซึ่ง เดี๋ยวโจจะมาสอนลงครับ ก็เลื่อนลงมาเลย เนี่ย แล้วก็หา เจ บี ไอ บี แป๊บนึง เยอะมาก เนี่ย เจ บี ไอ บี อืม เอาลงของ สิบเอ็ด แล้วกัน สิบเอ็ด เอ นะครับ ก็อันนี้จะเป็นแบบปิด เอ้ย เปิดกระดุมใช่ปะ แบบไม่ ไม่ติดกระดุมอ่ะ ก็กด รีแพน ไป แต่อย่าลืมกด edit mode นะครับทุกคน ก่อนเข้ามาที่ผมกดไว้ละ ก็กดเข้าไปเลย แล้วก็ รีแพน อันนี้จะเป็นการลงแบบ เรียกว่าแบบไหนอะ แบบภาพนะครับ อันนี้ก็เป็นของผู้หญิงนะ เดี๋ยวโจ้จะลงทีเดียวเลย แล้วก็ขึ้นไปดูมันเยอะ แล้วก็ถ้าอยากลงแบบ แบบไฟล์ก็กดคลิกขวา แล้วก็กด รีแพน นะครับ ก็เข้าไปสูตรของเขาเลย อันนี้ก็เป็นสูตรผู้หญิงของผมนะครับ ซึ่ง เจ บี ไอ บี สิบเอ็ด เนี่ย กดเข้าไปเลย แล้วก็กด Open ไปเลย มันก็จะลงให้เราแล้วนะครับ แล้วก็ผมจะลงแบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ติด ติดกระดุมมั่ง ก็จะเป็นอันที่ เจ บี ไอ บี ศูนย์หนึ่งสอง เอ นะครับ ก็กดเข้าไปเหมือนเดิม ก็กด Repair เลยครับ ก็อันนี้ลงแบบภาพก่อน เนี่ย ลงแบบภาพก่อน ลงไปปุ๊บ แล้วก็อันนี้อยากลงแบบไฟล์มั่ง แบบบางคนเขาแบบมีแบบไฟล์อะไม่มีแบบภาพ กด Repair นะครับ สำหรับคนเป็นแบบ แบบไฟล์อะ ผู้หญิงแล้วก็กดไป สิบสอง เอ ก็เลื่อนขึ้นไปดูนะครับทุกคนว่ามันติดปะ เลยเลยเลย เจ บี สิบเอ็ด เจ บี ไอ บี สิบเอ็ด เนี่ยมันก็เป็นสูทผู้หญิงนะครับทุกคน ก็อันนี้คือติดแล้ว แล้วก็ดู สิบสองมั่ง เนี่ยอันนี้เป็นแบบติดกระดุมติดเหมือนกัน ส่วนกางเกงผู้หญิงนะครับ อ่า เราก็ไปหาเหมือนเดิมอะ แป๊บนึง แล้วก็เปลี่ยน กางเกงผู้หญิง ไหนอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้ แล้วก็ก๊อปมาหมดเลย openiv Control V นะครับทุกคน อันนี้โจ้ก็ยังไม่ลองว่าเกงผู้หญิงมันต้องแบบลบถึงตัวไหน โจ้ก็จะลบออกไปแบบ ใช่ปะวะ อันที่สองนะครับทุกคน ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย แล้วก็อันแรก แล้วก็หากางเกงก่อนแป๊บนึง เนี่ย อันนี้คือกางเกงผู้หญิงนะครับ ศูนย์ศูนย์ อาร์ แล้วก็ลากไปหาเลย ศูนย์ศูนย์ อาร์ ศูนย์ศูนย์ เอ เนี่ย ตัวนี้ใช่ปะ เกงผู้หญิงก็กดรีเพย์ไปเลยครับ อันนี้เป็นแบบภาพนะ ผมจะทำแบบภาพก่อน อันนี้ก็คือของผู้หญิงนะครับทุกคน ก็กดตกลงไปเลย เซฟ เดี๋ยวลองลากขึ้นไปดูมั่ง เนี่ย มันก็จะติดแล้วครับ กางเกงผู้หญิง ส่วนแบบคล้ายแบบไฟล์นะครับ โอโจ้จะสอนลงแบบไฟล์ด้วย ลงเหมือนเดิมเลย ก็กด เดี๋ยวลงทับอันเก่าว่ามันภาพจะขึ้นปะ คลิกขวานะครับ แล้วก็ รีแพร์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองลงมั่ง ผู้หญิง ลองเกง เดี๋ยวจะลองดูว่าติดปะ มันเป็นแบบนี้อ่ะ แต่มันติดนะทุกคน มันคือมันติด เดี๋ยวเข้าเกมมันก็จะติดเองครับ แต่ผมจะลงแบบรูปภาพดีกว่า เพราะผมแบบไม่ใช้อะไรไง อันนี้มันสูตรเก่าเรา ลงสูตรใหม่ไปเลย มันติดอยู่ทุกคน แต่ต้องเข้าเกมอะครับ แล้วก็ ทรงผมผู้หญิงนะครับ ก็ต่อเลย อันนี้คือมอดโอโจลงไว้แล้ว หาผมหญิงคือตัวนี้ แล้วก็คัดลอกมาเลยครับ Ctrl C openiv แล้วก็ไป gtav ก่อน ก็ Ctrl V แล้วครับ ทรงผมผู้หญิงก็โหลดเว็บเดียวกันนะครับ ก็คือ gta mod ห้า ในเว็บอ่ะ อันนี้ก็คือเป็นของผู้หญิงหมดเลย แล้วก็ไปหาผมหญิงแป๊บ อันนี้คือผม อันนี้คือผมของผู้หญิงนะที่ผมเคย เรียกว่าอะไรอ่ะ เคยโหลดไว้แล้วก็ Ctrl C ครับ อืม openiv นะครับ แล้วก็ เออ ลากลงดีกว่า <laughs> ลากลงจะง่ายกว่า มันแปลกๆอ่ะ ถ้าอันนี้ลง กดวาง กดวางเลย ลากลงมาใส่เลย แล้วก็ลองเช็คดูครับว่าติดไหม เดี๋ยวผมจะลองเช็คดู เนี่ย อันนี้ก็เป็นทรงผมทรงมัดก็ติดแล้วนะครับ เมื่อกี้ลงไปกี่ทรงอะ สองทรงปะ แล้วก็ตรงนี้ปะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นแบบมัดผมอะ อ่า วันนี้ก็สอนลงแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน ก็จะมีแค่สูทกางเกง แล้วก็ทรงผมของผู้หญิงนะครับ ส่วนรองเท้าหรือว่าคอเต่าขาวคอเต่าดำ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาสอนใหม่นะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าทุกคน